ถ้าเกิดพูดถึงวงการ K-POP ครับ แน่นอนผมเชื่อว่าไม่มีแฟนๆ คนไหนไม่รู้จักค่ายยักษ์ใหญ่อย่าง SM Entertainment ครับ ที่เป็นทั้งกำลังสำคัญของกระแส K-POP แล้วก็ยังเป็นค่ายที่ปลุกปั้นศิลปินแล้วก็ไอดอลประดับวงการเต็มไปหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นดงบังชินกิครับ Super Junior Girls' Generation นะครับ SHINee แล้วก็ EXO ครับ และถ้าเกิดพูดถึงคนไทยนะครับที่ไปมีชื่อเสียงและก็ประสบความสำเร็จในวงการ K-POP บ้านเราเนี่ยเราก็คงจะนึกถึงอย่างเช่นนิชคุณ 2PM ครับหรือว่าแบมแบม GOT7 ลิซ่า Blackpink แล้วก็มินนี่ G Idol อย่างแน่นอนครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงอีกหนึ่งคนไทยครับที่มีความสามารถระดับโลกแล้วก็มีโอกาสไปเดบิวต์เป็นศิลปินที่เกาหลีครับภายใต้สังกัดของ SM Entertainment นั่นก็คือเตนล์ ชิตพล ลี้ชัยพรกุลครับหรือว่าที่แฟนๆเนี่ยเขาเรียกกันติดปากว่าน้องเตนล์นั่นเองครับ เส้นทางความฝันของเตนเนี่ยนะครับเขาเริ่มต้นจากการดูภาพยนตร์เรื่อง Step Up 2 ครับแล้วก็เริ่มหลงเสน่ห์การเต้นเข้าอย่างจริงจังครับประกอบกับเพลง Sorry Sorry ของรุ่นพี่ Super Junior เนี่ยก็เป็นแรงบันดาลใจนะครับที่ทำให้เตนเนี่ยอยากเป็นศิลปินเกาหลีครับจนเขาเนี่ยได้เข้าร่วมการประกวดหลายรายการครับไม่ว่าจะเป็นการออดิชั่นค่ายดังของ YG Entertainment นะครับจนผ่านไปเข้ารอบครับแล้วก็เข้าร่วมรายการ Teen Superstar 2011 เพื่อที่จะเป็นเด็กฝึกในค่ายของ Starship ครับแล้วก็ด้วยความสามารถที่โดดเด่นนะครับก็เลยทำให้เตนเนี่ยชนะการประกวดด้วยอายุเพียงแค่ 14 ปีเท่านั้นครับแต่ว่าเนื่องจากตอนนั้นเนี่ยครอบครัวของเขาเนี่ยไม่อยากให้ไปอยู่ที่เมืองนอกครับด้วยความที่อายุยังน้อยก็เลยต้องปฏิเสธการฝึกจากทั้งสองค่ายยักษ์ใหญ่ไปครับ ต่อมาครับในปี 2013 เตนก็สามารถเดินตามความฝันได้อีกก้าวครับจากการผ่านการออดิชั่น SM Global Audition in Thailand 2013 แล้วก็ได้เดินทางเข้าไปเป็นเด็กฝึกในสังกัดค่าย SM Entertainment ครับและต่อมาเนี่ยก็ได้เปิดตัวครั้งแรกนะครับในฐานะของศิลปินเกาหลีร่วมกับเด็กฝึกคนอื่นๆนะครับในค่ายโดยใช้ชื่อว่า SM Rookies ครับหลังจากนั้นครับในวันที่ 9 เมษายนปี 2016 ครับเตนเนี่ยได้เดบิวต์อย่างเป็นทางการในฐานะสมาชิกของ NCT ครับโดยอยู่ในยูนิต NCT U ครับพร้อมกับการปล่อยซิงเกิลเดบิวต์ที่มีชื่อว่า The Seven Sense ครับ ซึ่งหลังจากที่เพลงนี้ถูกปล่อยออกมาครับก็ต้องบอกว่ากระแสตอบรับเนี่ยดีมากนะครับเตนเนี่ยได้สร้างความภูมิใจให้กับแฟนๆชาวไทยเป็นอย่างมากนอกจากนั้นเนี่ยเขาก็ยังได้รับรางวัล Most Popular Person of the Year ครับสาขาวัฒนธรรมและบันเทิงครับจากงานมอบรางวัลสุดยิ่งใหญ่แห่งปี Thailand Headlines Person of the Year Awards ปี 2016 ถึง 2017 ครับ แล้วสิ่งที่เขาทำให้แฟนๆทั่วโลกทึ่งเข้าไปอีกนะครับนั่นก็คือความสามารถด้านการเต้นของเขาครับที่ได้รับการยอมรับทั้งจากสมาชิกในวงแล้วก็รุ่นพี่รุ่นน้องในวงการว่าเตนเนี่ยเป็นนักเต้นที่โดดเด่นแล้วก็สุดยอดมากๆครับซึ่งไม่ว่าจะจัดอันดับนักเต้น K-POP อีกกี่โพลนะครับชื่อของเตนจะปรากฏอยู่ในนั้นเสมอครับพิสูจน์ได้จากการที่เขาเนี่ยเข้าร่วมการแข่งขันในรายการ Hit the Stage ครับเป็นรายการ Dance Survivor ของเกาหลีนะครับที่ผู้เข้าแข่งขันแต่ละคนเนี่ยจะต้องทำโชว์ออกมาในธีมต่างๆแล้วเตนเนี่ยก็ได้รับชัยชนะในการแข่งขันในตอนที่ 6 ในชื่อโชว์ว่า Uniform ครับ แล้วถ้าเกิดจะพูดถึง skill การเต้นที่โดดเด่นของเตนล์เนี่ยนะครับก็ต้องพูดถึงเพลงโซโล่ล่าสุดของเขาครับที่มีชื่อว่า Birthday ครับที่ได้สร้างไวรัลจากท่าเต้นที่แสนจะเป็นเอกลักษณ์ครับแล้วที่แน่นอนกว่านั้นก็คือมันเต้นตามยากมากๆครับจนแฟนๆเนี่ยนะครับต่างพากันแซวว่าถ้าเต้นตามไม่ดีเนี่ยอาจจะได้ไปเกิดใหม่จริงครับส่วนเตนล์เนี่ยก็ได้ออกมาบอกว่าถ้าสวยๆก็ต้องเจ็บปวดแบบนี้แหละล่าสุดเนี่ยนะครับเตนล์เนี่ยเขาก็ได้บินไปที่ฝรั่งเศสครับเพื่อที่จะไปร่วมงานแฟชั่นโชว์ของแบรนด์ดังระดับโลกนะครับอย่างแซงโรรองครับในงาน Paris Fashion Week 2023 ครับและเพียงแค่เขาปรากฏตัวครับก็เป็นที่พูดถึงอย่างถล่มทลายครับจนทำให้ Hashtag Saint Laurent X Ten เนี่ยนะครับพุ่งขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งใน Twitter อย่างรวดเร็วครับนอกจากการร้องเพลงการเต้นที่เขาทำได้ดีแล้วนะครับเตนล์ก็เป็นอีกคนครับที่เป็นสายแฟชั่นตัวจริงครับเพราะไม่ว่าจะใส่ชุดอะไรเนี่ยนะครับก็มักจะได้รับคำชมอยู่เสมอเรียกว่าใส่อะไรก็ดูดีไปหมดจริงๆครับปัจจุบันนะครับเตนล์เนี่ยกำลังทำงานอยู่ในฐานะสมาชิกวงของ NCT WayV แล้วก็ SuperM ครับอย่างล่าสุดนี้นะครับเตนล์และเพื่อนๆ WayV นี่นะครับก็เพิ่งบินมาจัดแฟนมีตที่เมืองไทยเมื่อวันที่ 1 แล้วก็ 2 เมษายนที่ผ่านมาครับโดยมีแฟนๆเนี่ยแห่ไปให้กำลังใจกันอย่างล้นหลามครับเรียกได้ว่าเตนล์และสมาชิก WayV นี่นะครับมาไทยเมื่อไหร่ครับก็จะได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นนะครับจากแฟนๆชาวไทยอยู่เสมอครับสิ่งหนึ่งนะครับที่ทำให้เราสัมผัสได้ว่าเตนล์เนี่ยมี passion ในการเป็นศิลปินนอกจากผลงานที่ผ่านมาแล้วยังถูกสะท้อนออกมาจากทางความคิดและก็ทัศนคติของเขาด้วยนะครับอย่างตอนที่เตนล์เขาเพิ่งเดบิวต์เป็นศิลปินเนี่ยนะครับเขาก็ได้โพสต์ข้อความว่าผมรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ผมอยากจะเป็นและประสบความสำเร็จในชีวิตผมไม่ปฏิเสธความจริงที่ว่าการไล่ตามความฝันไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับทุกคน แต่ผมอยากจะบอกว่าเมื่อคุณพยายามที่จะประสบความสำเร็จในเป้าหมายของชีวิตบางครั้งคุณอาจจะตกลงมาอย่างแรงและนั่นก็จะเป็นเวลาที่คุณต้องเลือกว่าจะนอนอยู่อย่างนั้นหรือจะลุกขึ้นมาและก้าวต่อสำหรับผม ผมเลือกที่จะลุกขึ้นและวิ่งต่อไปจากวันนั้นจนถึงวันนี้ครับเตนล์ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเขาทำอย่างที่พูดจริงๆครับไม่ว่าอุปสรรคจะเข้ามาหามากแค่ไหนนะครับเขาจะไม่ยอมแพ้และก้าวต่อไปในเส้นทางที่เขาเลือกครับโดยมีพลังจากแฟนคลับครับที่จะพร้อมสนับสนุนและพาเขาไปถึงฝั่งฝันไม่ว่าเตนล์อยากทำอะไรแฟนคลับของเขาก็พร้อมที่จะผลักดันและอวยพรให้เขาได้เดินในเส้นทางที่โรยด้วยดอกไม้อยู่เสมอครับพวกเราชาว Songtopia ก็ขอเป็นอีกหนึ่งแรงนะครับที่จะสนับสนุนเอาใจช่วยให้เตนล์เนี่ยประสบความสำเร็จยิ่งๆขึ้นไปนะครับรวมไปถึงใครที่ชอบคลิปนี้นะครับหรือว่าอยากให้ผมเนี่ยมาเล่าเรื่องอะไรให้ฟังเนี่ยนะครับสามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับแล้วก็สุดท้ายฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในทุกๆช่องทางของ Songtopia รวมไปถึงฝากกดไลค์แล้วก็ follow page ของ Songman ด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมนะครับ ฝากกด See First แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ คุณจะได้ไม่พลาดทุกคอนเทนต์ที่เราตั้งใจมอบให้กับคุณครับสำหรับวันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ